สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับวินนะครับที่ Perfect นะครับ วันนี้นะครับมีรถหนึ่งคันครับมานำเสนอนะครับเป็นรถสองอ่าเป็นรถสปอร์ตสองประตูครับผ่อนเริ่มต้นนะครับสบายๆเพียงแค่ สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนนะครับในกรณีที่เอาส่วนลดไปเป็นเงินดาวน์นะครับกับอีกกรณีหนึ่งคือใช้โปรส่วนลดของเราเนี่ยไปช่วยผ่อนนะครับผ่อนเดือนละ พันสองร้อย ถึง สิบ เดือนเลยนะครับเริ่มต้นที่ พันสองร้อย กับ สามพันหกร้อย นะครับ ห้าพันสองร้อย เนี่ยได้สูงสุดถึง สิบ เดือนนะครับเป็นโปรช่วยผ่อนนะครับหรือเลือกผ่อนตลอดอายุสัญญา สามพันหกร้อย บาทนะครับรถสปอร์ตคันนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูหน้าตาครับมา นะ สำหรับใครที่แบบว่าถ้านึกถึงรถสปอร์ตนึกถึงรุ่นอะไรกันครับของผมนี่รถสองประตูนี่เลยครับ Suzuki Carry ครับผมเป็นเครื่องยนต์ พันหกร้อย นะครับเกียร์ manual นะครับปี สองพันสิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับภายนอกเป็นสีขาวครับคันนี้นี่เรียกว่าแต่งมาพอสมควรครับดุดันมากอันนี้ไม่ใช่ที่ดูดอากาศนะครับอันนี้ หลอกครับไม่มีอะไรครับเป็นลวดขึงอยู่ข้างในครับอ่ามีค้ำหน้าครับค้ำหน้าอันนี้คือไล่เบาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับนี่ไล่เบามานะครับลูกค้าเก่านะครับเอามา turn กับเรานะครับที่หน้าร้านเลยนะครับเป็นรถบ้านมาก่อนนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งครับลายยอดนิยมนะครับ ที อี สามเจ็ด นะครับสี ออกอ่า ทองเข้มๆนะครับทองเข้มๆนะครับอ่าสีภายนอกเนี่ยก็มีริ้วรอยบ้างนะครับเนื่องจากวันนี้นะวันนี้ที่มาตั้งโชว์เนี่ยคือรับเรารับมาสภาพนี้เลยยังไม่ได้ขัดยังไม่ได้เคลือบนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้ามาดูสนใจเนี่ยก่อนรับรถไปเนี่ยวิ้งแน่นอนนะครับอ่ามาดูด้านหลังกันบ้างก็นี่ครับมีชุดแต่งครับสแตนเลสนะครับได้สีไทเทมานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงกระบะนะครับแล้วก็ ฝาท้ายครับเราไม่ใส่ครับเพราะว่าเราเป็นรถสปอร์ตครับเราเน้นไล่เบานะครับ ก็จะเป็นชุด เขาเรียกอะไรนะ X bar หรือ roll bar นะครับพวกนี้เนี่ยใครเม้นใครรู้ว่าคอมเมนต์บอกวินหน่อยนะครับผมนะครับโอเคแล้วก็สำหรับใครที่เอาไปทำมาหากินนะครับคันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขา ให้ฝาท้ายเดิมมาด้วยนะครับก็อยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลังกระบะ กระบะนี่น่าจะกว้างประมาณสองเมตรได้อยู่มั้ย ใช้ได้อยู่นะครับก็ถือว่าขนของหรือทำเป็น food truck นี่ก็ได้เลยนะกับค่าตัวเนี่ยผ่อนเดือนละ สามพันหกร้อย บาทหรือเลือกโปรช่วยผ่อนนะเอาไปตั้งตัวก่อนครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทได้สิบเดือนนะครับอ่ามาดูรอบๆคันกัน โอเค คันนี้ก็เปิดกระจกนะครับเป็นระบบอัตโนมือเรียบร้อยนะครับสามารถหมุนเปิดได้นะครับ อ่าระบบอัตโนมือนะครับคันนี้โอเคแล้วก็ตัวล็อกเนี่ย ก็ยังเป็น manual อยู่นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ manual ครับอ่าเลขไมล์เนี่ยผมแอบดูมาว่าน้อยมากๆเลยนะครับ มีสัญญาณการขโมยด้วยผมสตาร์ทเลยกัน อ่าเสียงเครื่องดุดันนะครับ ดับเดี๋ยวนี้ โอเคดับแล้วฮะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลนะครับนะตอนนี้นะฮะ ไหนมาดูซิแอร์เย็นอยู่ไหมนะครับแอร์เย็นนะแอร์เย็นนะโอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับแล้วก็ไม่อยากผ่อนสูงมาก อยากเริ่มทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็น food truck หรือ ผมว่าขนของไปลงตลาดไปลงขายเงี้ยก็ก็ก็ได้เลยนะหรือจะใช้ขนต้นต้นไม้เนี่ยได้หมดเลยนะครับด้วยความที่มันเป็นรถเล็กๆนะกระทัดรัดนะครับแล้วก็พื้นที่ขนของเนี่ยก็ใช้ได้เยอะเลย ตัวนี้ผมเหมือนผมเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่ง ขนของหนักก็สบายนะถึงจะเป็นเครื่องเบนซินก็เถอะนะครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งพันหกร้อย นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เครื่องเขาจะอยู่ใต้ห้องโดยสารเนาะตรงนี้ก็จะมีแค่พวกระบบอ่าทำความเย็นนะครับก็คือหม้อนงหม้อน้ำนะครับระบบดูดอากาศประมาณนี้นะครับส่วนเครื่องมือแม่แรงนี่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอยู่แม่แรงโอเคนะครับก็ย้ำกันอีกทีนะครับคันนี้นะครับเป็นรถ Suzuki Carry นะครับเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย cc นะครับเกียร์แมนนวลครับผ่อนเริ่มต้นสบายๆเพียงแค่เอาร้องร้องด้วยผ่อนเริ่มต้นสบายๆนะครับเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนนะครับหรือเลือกเอาส่วนลดไปดาวเนี่ยก็จะผ่อนแค่ สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญาครับแล้วก็ใช้เงินออกรถเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเหมือนเดิมครับกับทุกคลิปนะครับไม่มีเก็บค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีในส่วนของค่าดำเนินการเอกสารนะครับแล้วก็ก่อนจากลาไปนะครับก็ประมาณนี้เนาะ Suzuki Carry คันนี้นะครับก่อนจากลาไปครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเรานะครับ รถมือสองเอ่อ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเรานะครับ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพมหานครครับไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับใครสนใจเจ้า Carry คันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามานะครับของดีมีมาคันเดียวนะครับก็ มามาก่อนมีสิทธิ์ได้ดูก่อนได้เลือกก่อนครับไงวินวินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ